只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามร้อยสามสิบห้า เสนาอำมาตย์เม็ดทรายกลอกกลิ้ง หนึ่ง วันนี้ในการประชุมท้องพระโรงย่อย นับว่ามีจำนวนคนมากที่สุด นับตั้งแต่ตำหนักอย่างเสินเปิดใช้งานมา ขุนนางผู้กุมอำนาจในราชสำนัก ไม่ว่าจะเป็นฉียางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง เจ้าโย่หลิงผู้ช่วยราชเลขาสำนักพระราชวัง หวนสู้ผู้นำสำนักตรวจการ เฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ อินเม่าชนเสนาบดีกรมปกครอง อูฉงสวนแม่ทัพพิชิตทักษิณเสนาบดีกลาโหม วนโสสินมหาบัณฑิตตำหนักอู่อิง เหยียนเจียสีมหาบัณฑิตพระพลาต้งหยวน เจ้าหยางบรรดศักดิ์ฉางซันจิ้นอ่อง เกาซื่อจือบรรดศักดิ์เยียนกัวกง ซ่องเต้าหนิงบรรดศักดิ์ไหวหยางโห ทั้งเถี่ยซวงรองเสนาบดีกลาโหม และจิ้นหลันถิงรองเสนาบดีกรมพิธีการ ต่างเป็นใบหน้าคุ้นเคยในที่ประชุมย่อยแห่งนี้ ส่วนหงหลิงซูแม่ทัพชิงโจว ผู้เข้านครหลวงมาดำรงตำแหน่งยศแม่ทัพสงบทักษิณ ใช่หนันจอมพลประจำเขตไหวหนันเต้า หานหลินขุนพลบัญชาการสองไหว หลูเซิงเซี่ยงและสี่กงซึ่งเดินทางไปจี้โจวพร้อมกัน เพื่อรับผิดชอบทัพป้องกันชายแดนทางตอนเหนือ ต่างเป็นใบหน้าค่อนข้างใหม่ในที่ประชุมย่อย ขุนนางบุญบูรวมตัวพร้อมเพรียงในตำหนัก เจ้าจ้วนฮ่องเต้หลีหยาง หลังจากเลิกประชุมท้องพระโรงเช้าแล้ว ก็ทรงสวมฉลองพระองค์ลำลอง ตัดเย็บจากกองทอเจียงหนัน ฝีมือการตัดเย็บวิจิตรประณีต แม้ไม่อลังการน่ายำเกรงเหมือนฉลองพระองค์พิธีการ หรือฉลองพระองค์ทางการ ทว่าเปี่ยมสุนทรียรสเป็นเอกลักษณ์แห่งเจียงหนัน ความวุ่นวายโกลาหลอุบัติในจงหยวน เจ้าปิ่งเยียนชื่ออ๋องเคลื่อนทัพก่อกบฏ ทัพหนันเจียงสิบกว่าหมื่นข้ามซีโจได้อย่างสะดวกราบรื่น ข้ามสายน้ำกวางหลิงมาปักหลักประจันหน้ากับราชสำนักหลีหยางที่เมืองเก่าของซีชู ความพลิกผันที่เกิดขึ้นในหอหิมะวสันต์ ทำให้อวสานของสมรภูมิกวางหลิงที่ราชสำนักวางแผนไว้อย่างละเอียดรอบคอบต้องสูญเปล่า ไม่เพียงแค่ขุนนางบุญบูระดับผู้นำสองท่านในกวางหลิงเต้าต้องตกเป็นเฉลย ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ แม่ทัพหลีหยางกลุ่มใหญ่และขุนนางซีฉูที่ยอมสวามิภักดิ์ก็ถูกคุมตัว ทำให้เจ้าปิงไม่ต้องนองเลือดก็ควบคุมกวางหลิงเต้าได้ทั้งหมด สถานการณ์ดีงามที่อูฉงส่วน หลูเซิงเซี่ยงและเหยียนเจิ้นชุนกลำศึกอย่างยากลำบากเพื่อให้ได้ครอง กลายเป็นลงแรงเปล่า เหมือนตัดชุดวิวาให้ผู้อื่น กวางหลิงเต้าเน่าเฟสุดทานทนอีกครั้ง ถึงขั้นกล่าวได้ว่า ภายในชั่วคืน เจ้าปิงเยียนชื่ออ๋องครอบครองกึ่งหนึ่งของแผ่นดิน ทว่าฮ่องเต้หนุ่มทรงมีท่าทีสงบสุขุม ไม่ว่าจะอยู่ในประชุมท้องพระโรงเช้าหรือที่ประชุมย่อย ถึงขั้นดูออกว่าทรงคึกคักอยากลอง เด่นชัดว่าจิตวิญญาณนักสู้ไหลเวียนในสายพระโลหิต บัดนี้ในพระหัตถ์คือสารประกาศต่อใต้ล่าจากโจรกบฏ เนื้อหาทุรยศมหันต์ ข้อกล่าวหาอัปยศไล่เรียงเป็นหางว่าว กล่าวหาว่า นับตั้งแต่โอรสสวรรค์องค์ใหม่อย่างเจ้าจ้วนทรงขึ้นของราชย์ ทรงเลือกที่รักมักที่ชัง สนับสนุนแต่พวกผอง ปูนบำเหน็จรางวัลและลงโทษอย่างไม่ยุติธรรม เห็นสำคัญขุนนางประจบสอพอ กดขี่เชื้อพระวงศ์สกุลเจ้า ทั้งหมดทั้งสิ้นสิบข้อหาใหญ่ เจ้าจ้วนทรงวางสารนั้นอย่างเบามือ เงยพระพักตร์ขึ้นแล้วแย้มพระสวนตรัสว่า ว่ากันว่า สารนี้เป็นลายมือของซ่งต้นหยกหลานชายคนโตสายหลักของสกุลซ่ง ซ่งเม่าหลินหรือฉายาที่ฮ่องเต้เจ้าจ้วนทรงตั้งให้ว่าซ่งต้นหยก มีหน้าตาหล่อเหลาโดดเด่นเป็นเซียนจุติ และได้รับการยกย่องว่า เป็นแซ่สีทางเหนือแซ่ซ่งทางใต้ เชี่ยวชาญทางวรรณกรรม แวดวงขุนนางในเมืองไทอันต่างเคยได้ยินชื่อเสียงของซ่งเม่าหลินมานานแล้ว หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายซึ่งเคยเอ่ยปากชุมซ่งเม่าหลิน ปลายตามองป้ายเที่ยงตรงสันติสุขที่แขวนในตำหนัก จากนั้นก็ยิ้มและเอ่ยว่า รุ่นหนุ่มผู้นี้ตกอยู่ในเงื้อมือของคนหยาบกระด้างอย่างเจ้าปิ่งจึงได้แต่เขียนบทความดุดันรุนแรงแบบนี้แล้ว น่าเสียดายหยกรอการเจียระไนชิ้นนี้ หากรับราชการในสำนักราชบัณฑิต หรือหกหอหลวงที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ ย่อมรจนาบทความสร้างชื่อเสียงหอมสุคนไปทั่วกาลนาน ทั้งช่วยพัฒนาสังคมช่วยเหลือประชาสร้างคุณูปการแก่ราชสำนักเรา ทั้งครองที่นั่งในแวดวงวรรณกรรมอย่างมั่นคง ย่อมไม่ใช่เปื้อเปื้อนผงธุลีเป็นเพียงเสมียนแบบนี้ ฮ่องเต้หนุ่มทรงพยักพระพัก ออกจะน่าเสียดาย ก่อนหน้านี้ไม่นาน เรายังรับปากบริพารเหยียนว่าจะแนะนำต้นหยกสกุลซ่งผู้นี้ให้เขา คาดว่าต้องเลื่อนออกไปก่อนแล้ว บริพารเหยียนที่ตัดถึง ทุกคนในที่ประชุมต่างกระจ่างแจ้งว่า คือเหยียนฉือจีผู้สูงศักดิ์คนใหม่แห่งสำนักราชบัณฑิต บัดนี้ สำนักราชบัณฑิตสร้างหกห้องทำการประจำไว้ด้านหลังหอกลมของสำนักบริหาร เพื่อให้ต้าหวงเหมินและเสี่ยวหวงเหมินเข้าเวรประจำการ จากพระดำรัสของฮ่องเต้ ควรค่าให้ขบคิด นอกจากทรงให้ความสนิทสนมต่อเหยียนฉือจีอย่างไม่ปิดบังแล้วชะตาของซ่งเม่าหลินแห่งกวางหลิงเต้าก็กำหนดมั่นแล้ว หลังจากเรื่องปราบกบฏสิ้นสุดลง ซ่งเม่าหลินยังคงรอดพ้นจากเพศภัย เส้นทางในแวดวงขุนนางหลีหยางไม่ถูกสะบัน เชื่อว่าหลังจากการประชุมย่อยวันนี้ สกุลซ่งที่อยู่ไกลพันลี้จะได้ข่าวอย่างรวดเร็ว เกินครึ่งย่อมรู้สึกเหมือนปลดภาระหนักอึง เจ้าจ้วนทอดพระเนตรถังเถี่ยซวงรองเสนาบดีกลาโหมซึ่งอยู่ค่อนไปทางด้านหลัง ถังเถี่ยซวง เมื่อใดต้าจู้กัวจะเดินทางเข้านครหลวงกลาโหมมีข่าวแน่ชัดหรือไม่ ถังเถี่ยซวงตอบอย่างระมัดระวัง ต้าจู้กัวตอบกลับว่า ภารกิจชายแดนสองเหลียวของกลาโหมอยู่ในช่วงคับขัน หวังซุยแม่ทัพหลักแนวพรมแดนตะวันออกของเปยมัง เคลื่อนไหวค่อนข้างมากในช่วงนี้ ต้าจูกัวจำเป็นต้องจัดวางกำลังให้เหมาะสมถึงเริ่มเดินทางได้ ทรงรับคำอืมคลาหนึ่ง จากนั้นก็ตรัสปลอบใจว่า ให้เกาถิงสู้แห่งกลาโหมแต่งสาร แจ้งต้าจูกัวว่าไม่ต้องรีบร้อนลงใต้ ภารกิจชายแดนสองเหลียวแต่ไรมาเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นของราชสำนัก ไม่อาจเพราะเรื่องเล็กทำให้เสียการใหญ่ ถังเถี่ยซวงรับพระบัญชาด้วยเสียงทุ้มหนัก แต่สภาพจิตใจหนักอึ้งยิ่งกว่า สีพระพักยิ่งยิ้มแย้มอ่อนโยน รองเสนาบดีกลาโหมที่แปะคำว่าพักกู้บนหน้าผากอย่างเขา ก็ยิ่งหวงหวิวในใจ บัดนี้ในเมืองไทอันเล่าลือกันทั่วว่า หลังจากกู้เจี้ยนถังแล้ว กลาโหมก็ไร้กระแสชะตา หมายความว่าหลังจากกู้เจี้ยนถังแล้ว ไม่ว่าผู้ใดมาครองตำแหน่งในกลาโหม ล้วนประสบอุปสรรคบนเส้นทางขุนนาง อย่างเช่น หลูไปเจียถูกโยกย้ายไปกวางหลิงเต้า จากนั้นก็ตกเป็นเฉลยของเจ้าปิงเยียนชื่ออ๋องที่หอหิมะวสันต์ หรืออย่างเช่นซีกง ในฐานะรองเสนาบดีกลาโหมเป็นผู้แทนพระองค์ออกตรวจตราชายแดน แต่ในความจริงก็คือถูกเนรเทศไปเหลียวตงเพราะถูกกีดกันจากส่วนกลางในราชสำนักหลีหยาง ผลคือนับตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้าย สร้างความชอบเพียงน้อยนิด ส่วนเฉินจือเป้าอดีตเสนาบดีกลาโหมต่อจากกู้เจี้ยนถัง ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นสู่อ่อง ผลคือร่วมก่อกบฏไปกับเจ้าปิ่งด้วย ไม่นับว่ามีจุดจบที่ดี ดำรงตนในนครหลวงนั้นไม่ง่าย เป็นขุนนางนครหลวงก็ไม่ง่าย คำโบราณว่าไว้ไม่หลอกลวง ถังเถี่ยซวง ปลายตามองใช่หนันจอมพลประจำเขตไว้นั้นเต้าซึ่งยืนค่อนไปทางด้านหน้า ร้อยความรู้สึกสลับซับซ้อน คราวก่อนสมุนเก่าของกู้เจี้ยนถังแม่ทัพใหญ่ อย่างเหวยต้งและตงกงหวงเข้านครหลวง ไม่ได้จากกันด้วยดี คราวนี้ใช่นั้นเข้านครหลวง จึงไม่คิดไปเยี่ยมคารวะถังเถี่ยซวง รั้งอยู่ในจุดพักม้าเมี่ยนเหลียนจือซึ่งจัดตั้งขึ้นในนามของสองไหวเต้า เจ้าจ้วนทรงแย้มสวน ทอดพระเนตรซือมาผู้หัวเสนาบดีกรมพิธีการ ปีที่สามแห่งราชศกเสียงฝู สำนักบริหารยกระดับกรมพิธีการให้เสมอกรมปกครองและกลาโหม เหนือกว่ากรมอาญากรมพระคลังและกรมโยธา ซือมาผู้หัวจึงได้รับพระเมตตา โอรสสวรรค์ในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าทรงให้ความสำคัญกับคุณนางบุญ ทรงย้ายที่ทำการของสำนักราชบัณฑิตและยกระดับกรมพิธีการก็เป็นข้อพิสูจน์ เจ้าจ้วนตรัสว่า ต้นฤดูวสันต์ปีหน้า จะจัดสอบระดับนครหลวงเป็นหน้าที่ของกรมพิธีการ ได้ข้อสรุปในการเลือกผู้ตัดสินแล้วหรือไม่ การสอบฤดูวสันต์ครั้งนี้ใหญ่กว่าเดิมไม่น้อย จำนวนปัญญาชนมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน เสนาบดีซื้อมาต้องพยายามชี้แจงขั้นตอนรายละเอียดให้เร็วขึ้น นอกจากให้เราอ่านผ่านตาแล้ว ให้ส่งมอบแก่ผู้เฒ่าเรียบง่ายและเสนาบดีอินผู้เคยจัดการสอบมาแล้วหลายครั้ง ซือมาผูหัวรีบทูลอย่างยำเกรง ฝ่าบาท การสอบระดับนครหลวงฤดูวสันต์สามปีครั้งเกี่ยวข้องกับความต่อเนื่องของคุณนางบุญแห่งราชสำนัก แม้ว่ากระหม่อมอยู่ในกรมพิธีการมาหลายปีแต่ไม่เคยมีประสบการณ์จัดการสอบระดับนครหลวง ยิ่งกว่านั้น หากกล่าวถึงประสบการณ์ย่อมไม่อาจเทียบความชำนาญของผู้เฒ่าเรียบง่ายและเสนาบดีอิน เอ่ยถึงความรู้ยิ่งไม่อาจเทียบใต้เท้าสำนักตรวจการและมหาบัณฑิตวน เอ่ยถึงความสามารถก็เทียบกับรุ่นหนุ่มอย่างเฉินเส้าเป่าและบริพารเหยียนไม่ได้ ฝ่าบาทกระหม่อมไม่ทราบจะเลือกผู้ตรวจข้อสอบอย่างไร มิใช่ว่าหลีหยางเราขาดแคลนผู้มีความรู้ความสามารถ แต่เหมือนม่านมุกผืนใหญ่แขวนหน้าห้องเหล็กละลานตาจนไม่ทราบจะเลือกอย่างไร กระหม่อมขอบังอาจให้ฝ่าบาททรงกำหนดคนด้วยองค์เอง หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายฟังวาจาจากใจจริงของซือมาผูหัว อดหันไปมองไม่ได้ ก่อนยกนิ้วหัวแม่มือให้ วาจาประจบประแจงนี้ ยกยอทีเดียวได้หลายคน ซือมาผูหัวเห็นสัญญาณมือของหวนสู้ก็ยิ้มอย่างเซ่อซา แววตาจริงใจไร้ทิฏฐิ เจ้าจ้วนทรงแย้มสวนและตรัสว่า เรื่องสรรหาผู้ตัดสินในการสอบฤดูวสันต์ เราไม่วาดงูเติมขา ให้กรมพิธีการของพวกเจ้าตัดสิน หากเวียนศีรษะก็ให้ปรึกษาผู้เฒ่าเรียบง่าย เราคิดว่าคราวนี้ผู้ดำเนินการสอบ นอกจากจะมีคุณธรรมและบารมีสูงส่งแล้ว ผู้ตรวจข้อสอบในห้องย่อยให้เลือกเป็นกรณีพิเศษ ไม่ต้องคำนึงถึงอายุประสบการณ์ให้เลือกรุ่นหนุ่มหลายคนจากกรมพิธีการ สำนักราชบัณฑิต และสถาบันการศึกษาสูงสุด ซือมาผูหัวรีบค้อมเอวกล่าวว่า ฝ่าบาททรงพระปรีชา เจ้าจ้วนทรงกวาดสายพระเนตร กว่าจะเห็นหงหลิงซูที่ดูแปลกแยกในที่ประชุมย่อย หงหลิงซูเป็นหนึ่งในผู้นำพรรคชิง พรรคชิงสั่นคลอนอย่างมากในรัชศกยงหุย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากสกุลลูกของลู่เฟยฉือเกี่ยวดองกับสกุลสีของเปยเหลียงอ่องแล้ว ทั้งตระกูลลู่ก็ย้ายไปตะวันตกเฉียงเหนือ ทำให้ขุนนางในนครหลวงสายชิงโจวต่างตกอยู่ในวิกฤต ดีที่ไม่นานมานี้หวนไทอีได้เลื่อนขั้นเป็นขุนพลบัญชาการจิ้งอันเตา นับว่าจิตใจผู้คนสงบมั่นคง แต่หงหลิงซูเพิ่งเข้าเมืองหลวงเป็นครั้งแรก ยังไม่คุ้นชินกับแวดวงขุนนาง จึงมีสีหน้าอึดอัด เจ้าจ้วนตรัสสุรเสียงอ่อนโยนอย่างเชื่องช้า เรือนของแม่ทัพหงในเมืองไทอัน ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วเสร็จหรือยัง หงหลิงซูได้รับพระมหากรุณาอย่างคาดไม่ถึง รีบทูลว่า ทูลฝ่าบาท เรือนที่เจ้าหน้าที่กลาโหมและกรมพระคลังจัดเตรียมให้นั้นประเสริฐยิ่ง ไม่ต้องให้กระหม่อมซ่อมแซมปรับปรุงแต่อย่างใด ครอบครัวที่ติดตามเข้าเมืองมาต่างชมไม่ขาดปากกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง เจ้าจ้วนตรัสว่า เรื่องนี้รองเสนาบดีถังทุ่มเทความคิดจิตใจอย่างมาก แม่ทัพหงต้องขอบคุณเขา หงหลิงซูรีบประกบมือคำนับให้ถังเทียซวงที่อยู่ด้านข้าง ฝ่ายหลังเพียงแค่ประกบมือคำนับตอบ ไม่ได้เอ่ยวาจาอันใด หงหลิงซูตระหนักลึกซึ้งในใจ คราวนี้ได้เข้านครหลวง กลายเป็นหนึ่งในแม่ทัพสงบ ได้ครองอำนาจอย่างเป็นรูปธรรม ใช่ว่าไม่มีผู้ใดอิจฉาตาร้อน การเลื่อนขั้นของขุนนางบูหลีหยาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนครหลวงมีข้อจำกัดอย่างยิ่ง มีสองเส้นทางคือ หนึ่งไต่เต้าในกลาโหมบริหารตามหลักทฤษฎี อีกเส้นทางคือ เริ่มจากตำแหน่งระดับในกองเขตนครบาล ปฏิบัติงานอย่างระแวดระวังตามขั้นตอน เส้นทางแรกเรียบง่ายรวดเร็วฉับไว แต่มีอุปสรรคสำคัญเมื่อถึงขั้นรองเสนาบดี เส้นทางที่สองเป็นรูปธรรม เลื่อนขั้นอย่างเชื่องช้า แต่หากกลายเป็นหนึ่งในแม่ทัพพิชิต แม่ทัพพิทักษ์ และแม่ทัพสงบได้สำเร็จ อนาคตมั่นคง ขอเพียงอดทนรอให้ผู้อาวุโสก่อนหน้าเกษียณ ก็ได้เลื่อนขั้นแทนที ทั้งสองเส้นทางต่างมีข้อดีข้อเสีย ตอนนี้รองเสนาบดีกลาโหมต้องออกไปรับตำแหน่งจอมพลประจำเขตในท้องถิ่น สุดท้ายถึงอาศัยความสามารถ กลับมาแย่งชิงเก้าอี้เสนาบดีกลาโหม แต่จากแม่ทัพหนึ่งโจที่กลายเป็นแม่ทัพสงบอย่างหงหลิงซู นับว่าไม่สอดคล้องกับเหตุผล แต่สอดคล้องกับเหตุการณ์ ที่สอดคล้องกับเหตุการณ์ เพราะท่ามกลางสถานการณ์ปัญญาชนจงหยวนหลายพันเดินทางเข้าสู่เปยเหลียง ราชสำนักให้ความสำคัญกับพรรคชิงอีกครั้ง เพื่อปลุกปลอบขวัญของผู้คน เวินไทอีได้เลื่อนขั้นออกจากนครหลวงก็เพราะเหตุนี้ หงหลิงซูที่เข้านครหลวงมาก็เพราะเหตุผลนี้เช่นกัน หงหลิงซูแม้เป็นขุนนางมาจากต่างถิ่น แต่ไม่เห็นดีในอนาคตบนเส้นทางขุนนางของถังเถี่ยซวง ประการแรก เพราะอูฉงซวนปรากฏตัวขึ้น ประการที่สอง เพราะพรรคกู้ของถังเถี่ยซวงผูกติดกับฐานะของกู้เจี้ยนถัง หมายความว่าหากวันใดกู้เจี้ยนถังยังอยู่ ถังเถี่ยซวงก็ไม่มีวันไต่เต้าถึงขั้นสูงสุด หงหลิงซูไม่ได้ซาบซึ้งขอบคุณที่ถังเถี่ยซวงช่วยจัดการเรื่องที่พักให้ แต่เจ้าจ้วนฮ่องเต้ทรงเปิดเผยเรื่องที่ถังเถี่ยซวงจัดการเรื่องที่พัก ทำให้หงหลิงซูต้องขบคิดพิจารณาให้ดีสักเที่ยว เจ้าจ้วนทรงถือประกาศฉบับนั้น สีพระพักตร์เคร่งเครียด ตรัสสุรเสียงเย็นชา เจ้าปิ่งสูงศักดิ์เป็นถึงฟานอ๋องราชสกุลเจ้า กลับเป็นโจรกบฏ เรายอมรับให้ปราบปรามความวุ่นวายในกวางหลิงเต้าได้ ยอมรับขุนนางที่สวามิภักดิ์สกุลเจียงของซีฉู่ได้ ยอมรับราษฎรกวางหลิงเต้าที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความวุ่นวายได้ มีเพียงไม่อาจยอมรับเจ้าปิ่งและเจ้าจู้พ่อลูกคู่นี้ ส่งชะงักไปครู่หนึ่งแล้วตรัสเรียก อูฉงซวน เล่าสถานการณ์กวางหลิงเต้าให้ขุนนางทุกท่านฟังสักหน่อย อูฉงซวนรูปร่างสูงใหญ่ ไม่มีเค้าความชราแม้แต่น้อย เอออย่างไม่รีบร้อนไม่ชักช้า บัดนี้ทัพใหญ่สิบเอ็ดหมื่นนายของเจ้าปิงโจรกบฏ ปักหลักบริเวณตอนเหนือของสายน้ำกวางหลิง จากนั้นภายในครึ่งปี พวกป่าเถื่อนนั้นเจียงสี่หมื่นคนเป็นอย่างน้อยจะเคลื่อนกำลังเข้ามาเช่นกัน ส่วนทัพสู่สองหมื่นนายของโจรกบฏเฉินจือเป้าในตอนนี้ ภายในครึ่งปีต่อจากนี้ จะมีทหารราบแดนสู่อีกประมาณสามหมื่นเร่งรุดมาถึงกวางหลิงเต้า ผนวกกับกำลังพลสองหน่วยของซ่งลี่แม่ทัพพิทักษ์ทักษิณและหยวนถึงซันแม่ทัพจี้โจแต่เดิม รวมถึงกำลังทหารที่หลงเหลือของทัพกบฏซีชู เมื่อการสอบในฤดูวสันต์จบสิ้นลง จำนวนพลของโจรกบฏจะมีมากถึงประมาณยี่สิบหมื่น แต่กำลังทหารรักษาการกวางลิงเต้าของราชสำนักในตอนนี้ มีเพียงประมาณสิบสองหมื่น ครั้งนี้สองฟานอ๋องเคลื่อนพลก่อกบฏ ทำให้เมืองไทอันสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัย เมื่อได้ฟังอูฉงซวนเอ่ยถึงกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา ขุนนางส่วนกลางอย่างเวินโซซินต่างรู้สึกหวาดผวา ขุนนางอาวุโส ต่างรู้สึกถึงความสามารถในการบังคับบัญชาทัพของเจ้าปิ่ง เรียกได้ว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพชฌฆาตขาเป๋ได้เลยทีเดียว ยิ่งกว่านั้น ข้างกายเจ้าปิ่งในตอนนี้มีเฉินจือเป่า เทพสัพยุทธชุดขาวผู้ครองกำลังพลทั้งหมดของซีสู่ไว้ในกำมือ เจ้าหยางบรรดศักดิ์ฉางซันจิ้นอ่อง เกาซื่อจือบรรดศักดิ์เยียนกัวกง และซ่งเต้าหนิงบรรดศักดิ์ไหวหยางโห ต่างผ่านการศึกชนชิวมาแล้ว ต่างกังวลใจอย่างยิ่ง เจ้าหยางเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งหลีหยางที่มีความชอบในสมรภูมิอยู่ในสิบอันดับตน ยิ่งเป็นเช่นนี้ แม่ทัพอาวุโสอย่างเจ้าหยาง ยิ่งเข้าใจสถานการณ์มินเมอันตรายของกวางหลิงเต้า ฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง เอ่ยเสียงเบาขึ้นกระทันหัน แม่ทัพใหญ่กู้เจี้ยนถังนำทัพใหญ่บางส่วนลงใต้เพื่อปราบปรามความไม่สงบนั้นเป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าร่วมการศึกทันที ตอนนี้ดูแล้วหัวใจแห่งกองทัพไม่ได้อยู่ที่ราชสำนักแต่อยู่ที่ทัพกบฏ แต่ดีที่หัวใจแห่งราษฎรอยู่ที่ราชสำนักเรา ไม่ได้อยู่ที่เจ้าปิ่งและเฉินจือเป่า ปีนั้นสภาวะการของสีเซียวดีกว่านี้ แต่สีเซียวยังคงไม่ขีดเส้นแบ่งแยกการปกครอง เหตุผลคือไม่อยากกระทำและไม่อาจกระทำ บัดนี้เพิ่งผ่านไปได้แค่ยี่สิบปี ไม่ใช่ผ่านไปสองร้อยปี เจ้าปิ่งและเฉินจือเป้าที่มีใจทะเยอทะยาน แค่เดินเบี้ยที่เหลือบนกระดานหมากต่อไปเท่านั้น ซึ่งจุดจบได้กำหนดไว้แล้วเมื่อยี่สิบปีก่อน ขอเพียง กล่าวถึงตรงนี้ ฉีหยางหลงก็นิ่งเงียบไปทันที ไม่กล่าวต่อ หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายกล่าวต่อให้ว่า ขอเพียงทัพอาชาเหล็กไม่ก่อกบฏ ตรึงเปยหมังไม่ให้รุกรานลงใต้ ให้กู้เจี้ยนถังที่มีโอกาสปลีกตัวลงใต้มาปราบปรามความไม่สงบ เจ้าปิ่งและเฉินจือเป้าเรืองรองได้เพียงชั่วประเดี๋ยวเท่านั้น ไม่ทราบด้วยเหตุใด คำว่าขอเพียง ทำให้เหล่าขุนนางในที่ประชุมย่อยต่างรู้สึกแปลกประหลาด ถ้าหาก เป่ยเหลียงไม่ยินดีรบพุ่งกับเป่ยมังจนถึงที่ตาย แต่ล่าทิ้งตะวันตกเฉียงเหนือล่าถอยลงใต้พันหลี จากนั้นสมคบคิดกับเฉินจือเป้ามุ่งหมายมาที่จงหยวนเล่า ราชสำนักจะจัดการตนเองอย่างไร เพิ่งทราบว่า หลังจากเวินไทอีและหมาจงเสียน แยกย้ายกันออกไปรับตำแหน่งขุนพลบัญชาการจิ้งอันเต้าและรองจอมพลประจำเขตแล้ว เรื่องลำเลียงเสบียงเข้าสู่เปยเหลียงก็ประสบอุปสรรค ดำเนินการได้อย่างล่าช้าไม่ผิดจากที่คาดการ ผู้ใดจะคาดว่ายุคสุขสงบยี่สิบปีจะพลิกคว้าคว่ำแผ่นดินในชั่วคืน ความอยู่รอดของราชบัลลังก์หลีหยาง พันธนาการกับคนสกุลสีอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ความเป็นจริงนี้ ทำให้ขุนนางส่วนมากในตำหนักหยางเสินรู้สึกอัปยศอดสู อย่างเช่น วนโสสินผู้นำสิบสองมหาบัณฑิต เหยียนเจียสีมหาบัณฑิตพลับพลาต้งหยวนผู้เป็นบิดาของเหยียนตงอูห่องเฮา และจิ้นหลันถิงรองเสนาบดีกรมพิธีการ ในหมู่ราษฎรหลีหยางกล่าวกันว่า ไม่มีคนเชื่อสัตว์แซ่จาง ก็ใช่ว่าจะไม่มีเนื้อหมูให้กิน แต่ตอนนี้ดูแล้วอาจมีความเป็นไปได้อย่างแท้จริง ไม่มีคนเชื่อสัตว์แซ่สีช่วยสังหารคน หมวกขุนนางหลีหยางใช่ว่าจะสวมได้อย่างมั่นคง สีหน้าเวินโซซินซีดเผือด สีหน้าของเหยียนเจียซีที่มักดูแคลนซื่อจือเตี้ยนเซี่ยผู้นั้นมานานปี บัดนี้เคร่งเครียดหม่นหมอง จิ้นหลันถิงยิ่งหน้างำงอ ใช่หนันจอมพลประจำเขตไว้นั้นเต้าก้มหน้า มองสีหน้าไม่ถนัดชัดตา แววตาของหานหลินขุนพลบัญชาการสองไหวสลับซับซ้อน ตอนนี้เอง เจ้าจ้วนฮ่องเต้ก็แย้มสวนแล้วตรัสว่า สกุลสีสองรุ่นรักษาการประตูตะวันตกเฉียงเหนือให้หลีหยาง ปีที่สองแห่งราชศกเสียงฝู ทัพชายแดนเปยเหลียงสร้างความชอบครั้งใหญ่ ราชสำนักย่อมปูนบำเหน็จรางวัล เราเตรียมราชโองการเลื่อนขั้นย้อนหลังแก่แม่ทัพผู้นำทุกคนของเปยเหลียง รวมถึงหลิวจี้หนูและหวังหลิงเป่าที่ต่างพลีชีพในสมรภูมิ และมอบอิสริยยศต้าจู้กัวให้แก่สีเฟิงเหนียนเปยเหลียงอ๋อง เจ้าจ้วนหรีพระเนตรมองไป ขุนนางสูงศักดิ์ทั้งหลายในที่ประชุมย่อยต่างตะลึงอึ้งงัน